โดยเราต้องมานั่งอ่านคำถามทั้งหมด ซึ่งอ่านรอบเดียวไม่เข้าใจ เราต้องอ่านให้เขาได้ยินหนึ่งรอบ แล้วเราต้องกลับมาอ่านซ้ำในใจอีกหนึ่งรอบ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การไปสมัครแล้วก็สอบสัมภาษณ์ พนักงานราชการเฉพาะกิจของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานครับ
สำหรับผมนะครับได้สอบตอนบ่ายครับ เราจึงเดินทางกันออกจากบ้านตอนประมาณ 11 โมง
ระหว่างทางเราก็แวะซื้อกาแฟเพื่อความปังนะครับ ลาเต้เย็นแก้วหนึ่งครับ เดินทางกันต่อครับ ก็เติมพลังก่อนออกเดินทางนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนรู้สึกว่าตัวเองได้นอนน้อยมากกว่าจะหลับก็ประมาณเกือบตี 3ครับ แล้วก็ตื่นประมาณ7:30เกือบ8 โมงนะครับ ผมก็เลยต้องเติมกาแฟกันสักหน่อย ถึงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จอดรถไว้แล้วก็จะเดินขึ้นไป ที่ศูนย์ราชการ กระทรวงแรงงานจังหวัดมหาสารคามนะครับ
พอถึงสถานที่สอบนะครับเราก็นั่งรอสักพักครับ เพราะว่าคนก็เริ่มทยอยมา เขาให้นัดรายงานตัวตั้งแต่ตอนเที่ยงครึ่งนะครับผมแล้วก็รอไปเรื่อยๆจนถึงบ่ายโมงครับ สิ่งที่ต้องห้ามลืมเอาไปเลยนะครับ นั่นก็คือบัตรประจำตัวผู้สมัครสอบ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนครับพกติดตัวกันไว้นะ แล้วก็ใครที่มีเอกสารแนะนำตัวนะครับ ก็อย่าลืมหยิบไปด้วยครับทำออกมาให้เก๋ๆหรือจะทำเป็นแผ่นพับก็ได้นะครับผมสำหรับผมนะครับผมทำเป็นแผ่นพับเพราะว่ามันพกพาง่ายนะครับและที่สำคัญเราใส่ความ create เข้าไปได้เต็มที่เลย อย่างเช่นผมก็จะใส่เป็น QR code ที่ลิงก์ไปแฟ้มสะสมผลงานออนไลน์ได้ด้วยครับ
One hour later.
ตอนนี้เราก็สอบสัมภาษณ์กันเสร็จแล้วนะครับทุกคน หลังจากที่สอบสัมภาษณ์เสร็จรู้สึกว่าคำถามค่อนข้างที่จะยากมาก คือถามเกี่ยวกับพรบแล้วก็ให้เราแสดงความคิดเห็น ซึ่งคำถามเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ เหนือกว่านั้นคือเขาไม่ถามอะไรเราทั้งสิ้นให้เราจับซองคำถามขึ้นมา1ซอง แล้วก็ตอบคำถามเขา ก็คือตอนนี้ก็ยังรู้สึกเฟลกับคำตอบของตัวเองอยู่ครับ เฟลกับคำตอบของตัวเองอยู่ครับ พนักงานราชการเฉพาะกิจนะครับผมเป็นโครงการพิเศษที่จะช่วยเหลือคนที่ว่างงานนะครับระยะเวลาจ้างจำนวนทั้งหมด 1 ปี โดยที่ไม่ต่อสัญญาจ้าง ในตำแหน่งที่เราไปสมัครนะครับจะรับคนที่จบปริญญาตรีทุกสาขา เงินเดือน 18,000 บาท ได้รับสิทธิเหมือนพนักงานราชการเลยครับ วันนี้ที่ผมไปสัมภาษณ์มานะครับ เป็นของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม แทบจะเป็นสนามแรกของภาคอีสานเลย ในการสัมภาษณ์แล้วก็การรับสมัครเกี่ยวกับพนักงานราชการเฉพาะกิจครับผม ซึ่งมีผู้สมัครทั้งหมด 555 คน รับทั้งหมดจำนวน 5 อัตราในตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน การสอบสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับ จะแบ่งการสอบสัมภาษณ์ออกเป็นหลายวันพอสมควร เพราะว่าสัมภาษณ์วันละแค่ 80 คน แบ่งเป็นช่วงเช้า 40 คน แล้วก็ช่วงบ่ายอีก 40 คน เกณฑ์การตัดสินนะครับจะมาจากการสอบ Pre-test 10 คะแนน การสัมภาษณ์ 60 คะแนน แล้วก็พิจารณาแฟ้มสะสมผลงานอีก 30 คะแนนครับผม ในส่วนของแฟ้มสะสมผลงานจะเก็บของเราไว้ จนถึงวันที่ตัดสินเสร็จเราค่อยไปขอคืนได้ อยากแนะนำทุกคนเลยอยากถือว่าเป็นการเตือนดีกว่าว่า อย่าลืมเอาแฟ้มสะสมผลงานไปด้วย เพราะว่าเขาจะใช้แฟ้มสะสมผลงานเป็นหนึ่งในการตัดสินคะแนนค่อนข้างที่จะสูงมาก 30 คะแนน ในระหว่างนั่งรอนะครับเขาจะให้เราไปสอบ Pre-test ก่อนจะเป็นข้อสอบ 10 ข้อที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงาน แล้วก็พรบคุ้มครองแรงงานครับ พอสอบเสร็จก็รอเรียกคิวเข้าห้องสัมภาษณ์ครับ พอไปถึงห้องสัมภาษณ์เขาจะให้เราแนะนำตัวพอสังเขปแล้วก็ให้หยิบซองคำถามขึ้นมา1ซอง
ครับเหลือเพียงแค่2คำถามเท่านั้นครับ
ซึ่งในคำถามนั้นจะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน แล้วก็พรบคุ้มครองแรงงานครับ โดยจะมีเวลาให้เรา 3 นาทีในการตอบคำถาม คำถามนะครับ ถามว่าถ้าลูกจ้างถูกบังคับขู่เข็น ไม่ว่าจะเป็นโดยทางตรงหรือทางอ้อม ซึ่งตามพรบแล้ว ลูกจ้างมีสิทธิสามารถที่จะดำเนินตามคดีได้ ในฐานะที่เราเป็นนักวิชาการแรงงานที่จะมาทำงาน เราจะให้คำแนะนำกับลูกจ้างอย่างไร และอีกหนึ่งคำถามนะครับจากเพื่อนที่ไปสัมภาษณ์ในตำแหน่งเดียวกันนะครับคำถามค่อนข้างที่จะยาวมากเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านอันนี้บอกตรงๆเลยว่าขออ่านนะครับเขาถามว่าหากลูกจ้างไม่ได้รับเงินตามสัญญาสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้างตามพรบที่กฎหมายกำหนดคำว่าเงินในที่นี้คืออะไรมีอะไรบ้างและหากลูกจ้างต้องการยื่นคำร้องตามสิทธิต่อผู้ตรวจแรงงานจะต้องดำเนินการอย่างไรกรณีที่อุทธรณ์ได้และไม่สามารถอุทธรณ์ได้จงอธิบายให้ครอบคลุมโดยละเอียด ซึ่งเข้าใจ feel เราตอนนั้นปะที่เราเข้าไปแล้ว stun กับคำถามคำถามค่อนข้างที่จะยาวมากประมาณ 5-6 บรรทัดโดยเราต้องมานั่งอ่านคำถามทั้งหมดซึ่งอ่านรอบเดียวไม่เข้าใจเราต้องอ่านให้เขาได้ยิน1รอบแล้วเราต้องกลับมาอ่านซ้ำในใจอีก1รอบในตอนนั้นเขาก็จะจับเวลาไปเรื่อยๆเราน่ะลนไม่รู้ว่าจะทำอะไรเราไม่ได้เตรียมอ่านพรบไปครอบคลุมขนาดนั้นคือแต่ละคนผมเชื่อว่าประมาณ80%แถตอบไปตามความเข้าใจของตัวเองโดยที่ไม่ได้จับในหลักของพรบเลยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในห้องสอบนะครับก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวไปให้ดีในการที่จะไปสอบในครั้งนี้นะครับ การสอบสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับเหมือนการสอบข้อเขียนเลยแต่แตกต่างกันที่ว่าเราจะไม่ได้เขียนเราจะตอบปากเปล่ากับคณะกรรมการโดยตรงเราตอบไปยังไงก็คืออย่างนั้นกรรมการจะไม่ถามเรากลับคืนว่าและเรามีความคิดเห็นยังไงเขาจะไม่มีคำถามนอกประเด็นจากซองคำถามที่เราหยิบได้เลยอยากให้อ่านพรบไปให้ได้มากที่สุดแล้วก็จำให้มากที่สุดเพื่อที่จะเอาไปตอบคำถามให้ได้ครับการสอบสัมภาษณ์เกี่ยวกับพนักงานราชการเฉพาะกิจผมอยากถามความคิดเห็นของทุกคนว่าทุกคนอยากให้การสอบสัมภาษณ์ออกมาในรูปแบบไหนมาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาควรจะถามอะไรเราบ้างก็อยากให้ทุกคนลองมาแชร์ประสบการณ์หรือใครที่เคยไปสอบมาแล้วก็มาร่วมพูดคุยกันได้เดี๋ยวครั้งหน้าไปสัมภาษณ์ที่ไหนมาอีกผมจะกลับมารีวิวให้ฟังอีกครั้งครับแล้วยังไงก็มาเจอกันในคลิปหน้าได้ครับบ๊ายบาย